เช็คด่วน สาม สิ่งนี้ก่อนที่จะไปลงทุนค่ะ อันแรกสุดนะคะ เป็นเรื่องของว่าวันนี้ถ้าหากจะลงทุนอะไรสิ่งสักอย่าง จะต้องไม่เป็นหนี้นั่นเองนะคะ เพราะการเป็นหนี้คุณจะต้องมานั่งกังวลว่าพอถึงตกสิ้นเดือนแล้ว ฉันจะต้องหาเงินนะมาใช้จ่ายค่าลูกน้องค่าดอกเบี้ยมันจะไม่เกิดความสงบใจนะ ความสุขมันจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้อันแรกก็คือว่าจะต้องไม่เป็นหนี้นั่นเองนะคะ และข้อที่สอง checklist ที่สองก็คือว่าเป็นเรื่องที่ว่าคุณต้องมีเงินเย็นค่ะ ในการลงทุนวันนี้ให้ใช้เงินเย็นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเมื่อถึงเวลานะคะ เกิดความเครียดอะไรแบบนี้เป็นต้น ดังนั้น ลงทุนใช้เงินเย็นดีที่สุดนะคะ และอันที่สาม checklist ที่สาม เป็นเรื่องของวันนี้คุณจะต้องเขาเรียกว่านะคะ ลงทุนเป็นนั่นเอง การลงทุนเป็นนะ ทุกการลงทุนนั้น ต้องมีความรู้นั่นเอง ศึกษาเรียนรู้ให้ถ่องแท้ อย่าไปเชื่อว่าเขาบอกว่าคนนั้นบอกว่าคนนี้บอกว่า อันเนี้ยบอกเลยนะคะ เจอประสบการณ์ตรง ผลท้ายที่สุดก็คือไม่สามารถรักษาเงินก้อนนั้นไว้ได้นั่นเองนะคะ ไม่อยากให้ผิดพลาดเรื่องการลงทุนก็ checklist สามเช็คนี้นะ เป็นอะไรที่ต้องรู้ก่อนลงทุน ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่ควายนำมาฝากกันนะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน อยากเรียนรู้ในเรื่องของอสังหา ก็ไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ